เรายังคุยกันใน Facebook เรายังคุยกันอะแกกับกบคุยกันอยู่ปะเออ เรายังคุยกันในเฟซเราไม่ได้เจอกันหรอก แต่เรายังคุยกันในเฟซเรายังคุยกันในเฟซเนี่ยคืออะไรคำว่ายังอะยังทำอะไรบางอย่างอะมันคือคำว่า still นะคะ still S T I L L we still talk to each other ใน Facebook คำว่าในอะคือคำว่า on ภาษาไทยเราใช้คำว่าในเนาะใน Instagram ใน Facebook ใน YouTube แต่ภาษาอังกฤษเท่ากับ on on Facebook, on Instagram, on TikTok, on YouTube, on social media, on a platform โอเคไหมคะ ใช้คำว่า on on Facebook ดังนั้นประโยคคือ we still talk to each other talk to each other ก็ได้ หรือใช้คำอื่นๆก็ได้เช่น we still chat on Facebook, we still chat on Facebook, we still catch up catch up ก็คือยังติดต่อกันอยู่อะ we still catch up on Facebook or we still keep in touch on Facebook. Keep in touch ก็คือก็ยังติดต่อกันนะเหมือนกับคำว่า catch up นั่นแหละ We still keep in touch on Facebook. เอาคำไหนก็ได้ที่ชอบที่สุด ชอบคำไหนคะอ่ะชอบคำไหนพิมพ์คำนั้น We still talk to each other on Facebook. We still catch up on Facebook. We still keep in touch on Facebook. หรือสั้นที่สุด We still chat on Facebook. อ่ะชอบอันไหนพิมพ์อันนั้น